ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire ก็ผมก็โทษทีที่ผมหายไปนานนะ ก็ไม่มีใคร เอ่อ ติดตามผมหรอกนะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ สี่ วี สี่ ไต่แรงกันเลย อืม เปิดคลิปเสียงครั้งแรก ขอแต่งตัวแป๊บนะ เหมือนกูเล่นเกมแต่งตัวอย่างเงี้ย อ่ะประมาณนี้ละ โอเค ไปกันเลย ผมอาจจะเล่นกากๆหน่อยนะ เพราะว่าเล่นครั้งแรกอะแบบ ฝีมืออาจจะไม่ค่อยเก่ง แต่ผมชอบเล่นแบบพวกว่าปืนสไนอะ แล้วว่าชอบ เล็งแล้วก็ยิง ที่ผมปล่อยคลิปแรกเมื่อกี้อะ คลิป Free Fire อ่ามีคนเปิดไมค์ด้วยฮะ โอเค เราจะปิดไมค์นะ เพราะว่าเราไม่ฟังหรอก วันนี้เราจะไม่ซื้อ โอ้ย มา ช่วงนี้ Free Fire ก็เริ่มจะไม่ค่อยนี่แล้วนะ เพราะว่าโปรแกรมเริ่ม เอ้ย เขาเรียกว่าโปรเริ่มจะไม่มีแล้วล่ะ โปรอะ ก็มีบ้างนะ นิดหน่อย พวกโปร พวกอะไรเนี่ย ใคร ใครอยากได้โปรก็ขอจากผมได้นะ ที่จริง โปรเนี่ย ผมไม่ได้เป็นผู้สร้างนะ เป็น ผมเป็นผู้ เอ่อ พูดได้ง่ายอ่ะ ก๊อป ก๊อปของเขามาแหละ โอ้โห ผมอาจจะพูดไม่ใช่ชัดหน่อยนะ ว่า อะไรวะเนี่ย รอบนี้อาจจะชนะนะ เพื่อนเราโหดอยู่ โอเคฮะ เราได้เปิดมาแล้ว หาศัตรู ล้มหนึ่งเรียบร้อย เพื่อนก่อนฮะ เพื่อนสำคัญ อ้าว เพื่อนคนไหนวะ อ๋อ โทษที <laughs> ไอ้เหี้ยรู้ว่าเพื่อน โทษทีเพื่อน ชุบช้าไปหน่อย อืมเราจะเล่นเอ่อ เอาเก็บเงินต่อดีกว่าเราจะไม่ซื้อ เพราะเรามีปืนแล้วไง โอ้ ก็หลักๆหน่วงๆหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะที่มัน ได้ไม่อย่างนี้เนี่ย โทรศัพท์ผมอาจจะกากหน่อย ตอนนี้ เราเล่นธรรมดานะเล่น คิว คิว เพราะว่าแรงแรงก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ พอถึงแรงแรงแดงแล้วก็น่าจะโหดขึ้น ผมเคยขึ้นแล้วล่ะ ใครอยากได้อะไรก็พิมพ์มาได้นะ มีทั้งฟรีกับไม่ฟรี เอาเชีย ขอโทษทีเอ้ย ใครอยู่วะซ้ำกูละจังหวะ โอเคฮะไปแล้ว ชิดวะ เอาแล้วกูกูคนเดียวจิบหาย มันอยู่ไหนวะเฮ้ย ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่า มันก็แนมยากหน่อย เออ อ้าว เฮ้ยชิดทำไมมัน เกลียดจังวะ ลงแล้วจังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ยครับ กูจะพลาดไม่ได้ ความบังของหมู่บ้าน เฮ้ยเจอแล้ว นี่ปืนพกซะด้วย ออกมาทางนี้ เรียบร้อย โอ้เก็บปืนพกแมกนัมมาทัน เฮ้ยเรามันโหดจังวะ <laughs> ไม่ใช่หรอกเขาอาจจะเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ คือแบบว่าสุดฝีมือแล้วอ่ะ เนี่ยชิดว่ะ โอ้ ถือสองข้างเลย รอบนี้ชนะต่อเนื่อง เอาพูดที อะไรของกูเนี่ย เฮ้ยคิดทำไมมันเกลียนจังวะผมเล่นครั้งแรกนะ คิดโคตรเกรียนอะ damage แบบได้เลยอะ เอานี้มันขึ้นยังไงวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นยาก โอ้โดนไม่ถึง นี่มึงทำมาทำไมเนี่ยขึ้นไม่ได้ ตายแล้วกู เพื่อนกูล้ม ใครก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาเล่นสุดที่มือของเขาแล้ว เออศัตรูอยู่ไหนวะ เกมเอาตัวรอดเนี่ย อ้าว เอาแล้ว กูน่าจะยิงต่อ <laughs> เอาละชิบหาย เอาละโอ้โห เชียละ กูยิงไงของกูวะ จังหวะนี้ อ้อม รู้ครับอยู่ด้านบน มันเล่นยากวะ อุ้ยเชียละ โอ้ยเลือดไม่ไหวว่ะ เลือดน้อยเกิน โอ้ ชนะต่อเนื่องละโทษทีนะเพื่อน เราทำชุดได้แค่นี้ มา ผมเล่นสุดฝีมือได้แค่นี้แหละ <laughs> ไอ้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เอ่อรหัสผมนะ รหัสเพื่อน แต่ว่า <laughs> ยืมเล่น คือรหัสผมโดนแบนอยู่ เพราะว่าเล่นปู อ้าว เห็นนะ ขึ้นมายิงไหมเนี่ย อืม เชียร์แล้ว ถอยก่อนนะ เอาเฮีย เออโอ้โหเย้ย ไม่ โอ้โหแพ้ไหมเนี่ย จะแพ้ไม่ได้เลย มา ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยก็ผมก็เล่นได้สุดที่มือเนี่ย โทรศัพท์ผมอาจจะแหลกๆน่วงๆหน่อยก็พอเล่นได้ อืม ผมไม่เหมาะกับการพากย์เสียงว่ะ มันยังไงวะ อ้าว โดนโดน เอา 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 อยู่ใส่วะ เฮ้ย ปรับเสียงขึ้นไหมเนี่ย <laughs> มันมืดมืดหน่อยนะ อืม ชนะไหมเนี่ย ตอนนี้ เขามีอยู่สามคน ฝ่ายตรงข้าม โอ้เขาก็เล่นโหดอยู่เนี่ย ไม่น่าประเมินต่ำเกินไปนะเนี่ยโอ้โว้โว้โว้พูดไปขาดคำ เฮ้ย เฮ้ยกูต้องรอด ใครยิงวะ ไปแล้วกูไปแล้ว มาร์คยิงหัวได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ถามว่าวาร์ปยิงหัวได้ไหมก็ได้นะ มาโอ้โหมีสไนด้วยโอ้ โดนไปหนึ่ง โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยโทษทีเพื่อนตอนนี้เราจะแพ้แล้วตาม มาเราจะเล่นปืนอื่นแล้วไม่เล่นหรอก <laughs> มา เอาทางตันแล้วเนี่ยใช่ไหม อืมไม่ใช่ โอเค โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยคนเดียว อยู่ไหนวะ อืม เฮ้ย เฉียดแล้ว เพื่อน เราจะแตกไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวมึงยิงใครเนี่ย มันอยู่มันอยู่กับกูเฮ้ย เฮ้ย อย่ามานะ ลงไหมเนี่ยเฮ้ย มาแล้ว โอ้ยยิงไม่ทัน เอาไง โอ้มันเล่นเป็นว่ะ จังหวะนี้เกมตึงมาก อันนี้ เอ่อ สามต่อหนึ่ง ไม่นะ เราจะแพ้ไม่ได้ อ้าว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวว่านะ <laughs> กูแพ้ กูแพ้ แพ้ได้ไงวะเนี่ย จบแล้ว เหี้ยเขาคนเดียว <laughs> นี่โทษขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ โหประเทศอื่นนะเนี่ย เฮ้ย เราก็เล่นได้ สุดที่มือแค่นี้แหละมั้ง ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้หรอกครับ แล้วก็จะไปฝึกฝีมือต่อกัน พอถึงพอถึงแรงแดงเนี่ย ผมสามารถเล่นต่อนะ เพราะว่า ที่มือผมอาจจะไม่ค่อยโหดแบบ เท่าไหร่นะ แบบ เออ ระดับไกลอยู่ ก็พอใช้ได้ ก็ที่จริงก็ไม่ใช่รหัสผมด้วยนะ ก็เป็นรหัสเพื่อนแหละ